อ่ะ ต่อไปอีกวัน อาจารย์โอมวันเสาร์
วันเสาร์นะฮะวันเสาร์ได้อะไรมาวันเสาร์วันเสาร์ได้ไพ่วิตกกังวลนะฮะเพราะนั่นคือช่วงนี้ชาววันเสาร์จะมีความวิตกกังวล
อืม อ่าคิดอะไรเนาะ อืม
ได้ไม่ได้ดีไม่ดีทำไม่ทำไปไม่ไปเอาไม่เอาคบไม่คบเลิกไม่เลิกชาววันเสาร์จะมีเกณฑ์ที่จะมีเกณฑ์ภาวะพะวง
อืม อืม คลุมเครือไหม
ประมาณแบบว่าความไม่แน่นอน
เออ
ความแบบคลุมเครือ
เออ
ความอึมครึมอะไรอย่างนี้นะชาววันเสาร์จะเป็นอารมณ์ประมาณนี้ในเดือนนี้นะฮะแล้วก็ชาววันเสาร์ในช่วงนี้คุณจะได้ไปสถานที่ที่เกี่ยวกับสายมู
เออ อืม อ่า
คุณจะได้ไปสถานที่ที่เกี่ยวกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์
ลี้ลับ
ลี้ลับลึกลับนะฮะอาจจะมาดูดวงไปทำบุญไปไหว้เทพอะไรอย่างนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับ
อืม มีเรื่องความเชื่อเข้ามาว่างั้น
อะไรประมาณนี้สำหรับชาววันเสาร์นะฮะกับอีกด้านหนึ่งชาววันเสาร์ก็จะมีดวงเดินทางคล้ายๆวันศุกร์เหมือนกัน
อืม ใช่ไหม
อาจจะมีการเดินทางข้ามน้ำข้ามทำเลเดินทางต่างประเทศหรือภาวะพะวงคิดถึงคนไกล
อืม อืม
คิดถึงคนต่างชาติต่างแดน
อืม
พูดถึงเรื่องวันเสาร์แล้วเนี่ยดวงชะตาดาวเสาร์เนี่ยเป็นดาว
เป็นไงคะ
ดาวราหูเพราะนั่นคือเดือนนี้เป็นเดือนราหูสังเกตไหมครับเดือนนี้มันก็จะมีเหตุการณ์ล้มหายตายจากเกิดขึ้น
อ๋อ โอ้
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับด้านชาวต่างชาตินะครับหรือไม่ก็เมืองไทยก็มีเหตุ
เออ ศึกสงครามก็มีนะอืม
อ่าเมืองไทยก็มีเหตุที่ว่าเด็กปม
อายุสิบสี่
อ่าไปกราดยิงประมาณนี้นะฮะหรือแม้กระทั่งเรื่องเกี่ยวกับต่างชาติที่ล่าสุดนี่ก็แผ่นดินไหวหรือแม้กระทั่งเรื่องเกี่ยวกับด้าน
อืม อ๋อ
คนตายที่อิสราเอลประมาณนี้นะครับก็คล้ายๆกันครับชาววันเสาร์อาจจะคิดถึงคนไกลคิดถึงญาติพี่น้องที่อยู่ทางไกล
โอเค อืม
เหมือนคล้ายๆคนวันศุกร์ก็จะมีเกณฑ์คิดถึงเกี่ยวกับต่างชาติต่างแดน
อืม
Fast Furious การวิ่งก็คือวิ่งหนีตายก็ได้นะสำหรับชาววันศุกร์เออหรือไม่ก็วันอังคารอาจจะมีการสูญเสียเหมือนที่ดูไว้ตะกี้
อืม อืม
ประมาณนี้นะครับนี่คือชาววันเสาร์ถ้าเป็นเรื่องงานก็มีเกณฑ์คิดวางแผนเรื่องการโยกย้าย
อืม
ถ้าเป็นเรื่องเงินทองก็ระวังโดนหลอกโดนโกง
อ่า
ระวังเรื่องเกี่ยวกับด้านประเภทแบบว่าลุ่มหลงอบายมุขนะครับถ้าเป็นเรื่องเกี่ยวกับด้านความรักก็มีเกณฑ์ห่างๆเหินๆระวังเรื่องความขัดแย้งระวังเรื่องวาจาคำพูด
อ๋อ เออ อืม
ระวังเรื่องการโดนหลอกระวังเรื่องโลกโซเชียลเยอะ
อย่าไปยุ่งกับคนมีเจ้าของนะ ไม่งั้นจะอมทุกข์เลยนะ
ๆนี่คือชาววันเสาร์ครับผมครับ
นะ โอเค